ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน วันนี้เมลก็จะพาทุกคนมารู้จักกับเกม The badpelatig มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยวันนี้เมลก็ได้ รวบรวมข้อมูลต่างๆนานาเพื่อจะมานำคลิปนี้ขึ้นมา โดยคลิปนี้เกิดเหตุจากการที่ จากคลิปที่เราเคยเล่นมาก่อนนะครับทุกคนก็คือ The badpelatig ที่เราเคยเล่นกันมาก่อนหน้านี้ แล้วก็มีหลายๆช่องที่เขาได้เล่นกัน แล้วเกิดคำถามว่าเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริง หรือเปล่า ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะไวรัลเลยนะสะพรึงกลัวนะ มากๆนะทุกคน แล้วก็มีคนตั้งสงสัยว่าอาจจะมีหลักฐานที่สร้างมาจากความเป็นจริงหรือว่าก็อาจจะเป็นข่าวลือก็ได้ใครก็จะไม่รู้นะทุกคนงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปกันเลยว่าเกมนี้สร้างมาจากเรื่องจริงไหม The badpelatig เนี่ย เป็นเรื่องจริงหรือไม่ แฟนๆนั้นได้ถูกทิ้งตั้งคำถามไว้ว่า The badpelatig เนี่ย ที่เป็นไวรัลเกี่ยวกับแบบเกมผีสยองขวัญ ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ในโพสต์นั้นผู้สร้างได้บอกว่า หลังจากที่ตระหนักได้ว่าbadpelatig นั้นสร้างมาจากเรื่องจริง แม้ว่าเกมนี้จะไม่ได้สร้างแบรนด์ตัวเอง หรือว่ามีแบรนด์บัลลังก์ใจในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น แต่บางคนนั้นอ้างว่าเกมนี้มีความเชื่อมโยงที่โดดเด่นกับการฆาตกรรมชีวิตของน้องเจเดเบล เฟรนันเดสนะครับทุกคนน้องเด็กชายวัย 8 ขวบนั่นเอง เดี๋ยวเมลจะมาสรุปเรื่องราวของ น้องคนนี้ให้ฟังนะครับทุกคนว่าเรื่องราวของน้องนั้นเป็นยังไงเจเดเบล เฟรนันเดสนั้นได้ฉายรอบปฐมทัศน์ทาง Netflix ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ซีรีส์ 6 ตอนมีลักษณะเป็นปลาย 2013 ฆาตกรกาเบรียล เฟอร์นันเดสในวัย 8 ขวบนะครับทุกคน โดยแม่ของเขาเฟอร์นันเดสนะครับและแฟนหนุ่มของเธอนั้นได้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับอาชญากรรมและ ผลกระทบต่อเนื่องต่อระบบยุติธรรมทางอาญาของแอนแอร์คาวดี้นะครับคำเตือนนะครับทุกคนบทเนื้อหาต่อไปนะครับค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็ทุกคนฟังก็จะ ก่อกวนใจหรืออะไรอย่างนี้นิดนึงนะครับทุกคนก็ ใครที่ทนฟังไม่ได้หรืออะไรก็ปิดคลิปไปได้เลยนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ได้ทนฟังได้แหละเพราะว่าเขาก็อยากรู้ความจริงกันทั้งนั้นใช่ไหมล่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่ามา แม้แต่ผู้ชมอาชญากรรมที่แท้จริงส่วนใหญ่นั้น ก็พบว่ามันยากมากที่จะแบบเจมิโร เฟอร์นันเดสนะครับเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ซีรีส์สารคดี 6 ตอน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นหนึ่งในส่วนเสริม ที่ มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะแบบ รุนแรงมากๆว่ามีเกี่ยวกับด้านอาชญากรนะครับทุกคน สร้างโดยนักเขียนวิลเลียนนะครับทุกคนการทดลองของกาเบรียล เฟอร์นันเดสนะครับเล่าถึงชีวิตอันแสนสั้นและการเสียชีวิตอย่างโหดร้ายของเด็กชายวัย 8 ขวบ ที่ถูกทารุณกรรมอย่างรุนแรงจากเมืองปาล์มเดล แคลิฟอร์เนียนะครับทุกคนในการตรวจสอบรายละเอียดของโศกนาฏกรรมที่น่าสยดสยองนี้อีกครั้งสารคดีนี้จะมุ่งเป้าไปที่ระบบที่ทำให้มันเกิดขึ้น เรื่องที่เกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องนี้นะครับทุกคน เรื่องจริงที่น่าตกใจของการสร้างแรงบันดาลใจในการทำเรื่อง Dirty John นะครับทุกคน ทุกคนจะพอจะ get ใช่ไหม สารคดีถามว่า แม้จะมีสัญญาณเตือนทั้งหมด แต่การล่วงละเมิดของเด็กชายคนนี้จะไม่มีใครสังเกตเห็นมานานแล้วว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร มันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนี่นะครับทุกคน ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2556 คอนฟนันเดตโทรหา 911 เพื่อรายงานว่าลูกชายของเธอไม่หายใจหลังจากตีหัวของเขา สิ่งที่แพทย์เห็นเมื่อถึงบ้านของเฟอร์นันเดส บอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป เขาได้นุ่งเปลือยกาย มีซี่โครงแตกหักร้าว และมีเม็ดปืนบีบีติดอยู่ตามผิวหนัง เฟอร์นันเดสคือได้ประกาศว่าสมองนั้นได้หยุดการทำงานและเสียชีวิตในโรงพยาบาลอีก 2-3 วันต่อมา ซึ่งเฟอร์นันเดสนั้นเป็นไปตามในกรณีที่เรียกร้องฟ้องที่สร้างขึ้นมากับแม่ของเขา แน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เหมือนว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็ชันสูตรศพมันดูเหมือนแบบยังไงมันก็ต้องเป็นอาชญากรรม ยังไงมันต้องแบบเข้าใจปะมันมีปืนมีบีคันอยู่ในร่างกาย แล้วก็มีการทุบหัวอีก ยังไงเราก็ต้องตั้งข้อสงสัยไปทาง คนที่อยู่ใกล้ตัว General Fernandez มากที่สุดนะครับทุกคน โดยเขาก็ได้ ฟ้องร้องแม่ของเขาแล้วก็แฟนแม่ของเธอ ซึ่งมีรายงานว่าการกระทำถูกละเมิด นอกจาก นี้ยังมีนักสังคมสงเคราะห์ 4 คนในลอสแอนเจลิสนะครับทุกคน แจ้งข้อหาล่วงละเมิดเด็กและปลอมแปลงบันทึกสาธารณะนั่นเอง คำถาม เกิดอะไรขึ้นกับน้องจิเบโร เฟรนเดส ทำไมมันคืออ๋อน้องกาเบียนทุกคนโอ๊ย อ่านชื่อผิดว่าตั้งนานขอโทษด้วยนะครับทุกคนน้องกาเบียนเฟรนเดสนะครับทุกคน น้องกาเบรียลเฟอร์นันเดสนั้นได้เสียชีวิตหลังจากมีรายงานการล่วงละเมิดที่ไม่สามารถบรรยายได้หลายเดือนด้วยน้ำมือของแม่และแฟนของเธอก่อนในปี 2555 เฟอร์นันเดสอาศัยอยู่กับครอบครัว ที่ไม่ได้อยู่กับพ่ออยู่กับแม่ของเขานั่นเองนะครับทุกคนการล่วงละเมิดเริ่มขึ้นเมื่อเขาย้ายมาอยู่กับแม่ของเขานั่นเองอัยการได้ระบุว่า เอนเกอรี่นั้นได้ทรมานเฟอร์นันเดสเพราะเขาเชื่อว่าเด็ก8 ขวบนั้น เป็นเกย์ชีวิตในช่วงรายงานในปี 2561 ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเฟอร์นันเดสถูกทุบตีอดอาหารและถูกยิงด้วยปืนบีบีกัน ถ้า น้องเป็นเกย์จริงๆอ่ะเรื่องนี้มันเกิดก่อนปี 2555 ใช่ไหมซึ่งในสมัยนั้นมันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่จะยอมรับขนาดนั้นเข้าใจปะแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบ ยุคก่อนๆหน้านั้นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคืออันนี้มันแย่มากๆเลยนะคือเด็กเขาเป็นลูกของคุณอะเข้าใจ feel ปะโอเคทุกคนงั้นเรามาต่อเลยดีกว่าในระหว่างพิจารณาคดีครั้งนี้ซึ่งเกิดขึ้นในปี 2560 เจมส์ลิฟเปิดเผยว่าอาการบาดเจ็บของเฟอร์นันเดสนั้นกว้างขวางมากจนทำให้เขาต้อง ชันสูตร 2 วันเต็ม ในการชันสูตรพลิกศพ ความยาวผิดปกติของ ลีเบอร์นะครับได้สรุปว่าเขาเสียชีวิตเนื่องจากการบาดเจ็บ แรงโอ้โห แรงที่ซึ่งประกอบไปด้วยการละเลย อาจจะเกิดการแบบทำลายร่างกายละเลยในเรื่องของแบบ ก็คือที่เราได้อ่านมาเหมือนมีการทำลายร่างกายเกิดขึ้นอดอาหารด้วยใช่ไหมโห โคตรแย่จากข้อมูลนะครับทุกคนเขาบอกว่ามันเป็นไปได้โดยไม่ได้บอกว่าพฤติกรรมนั้นน่ากลัวไร้มนุษยธรรมไม่มีอะไรที่ชั่วร้ายจอห์นจีโรเมลีผู้พิพากษาศาลชั้นสูงนั้นได้กล่าวในระหว่างพิพากษาคดีนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ความเจ็บปวดที่เด็กคนนี้อาจจะทนได้ ก็คือมันก็ไม่ถึงขั้นแบบ น้องเขาทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าใจว่า ร่างกายคนเราอะถ้ามันโดนแบบทำร้ายร่างกายหนักๆมากๆและบ่อยๆอะมันก็ไม่ใช่แบบว่า ถึงมันจะทนได้ใช่ไหมมันก็ต้องมีจุดหนึ่งที่เราแบบ ไม่ไหวอะเข้าใจปะมันสมมติว่าเราโดน ทำร้ายร่างกายบ่อยๆแต่มันไม่ได้ทำร้ายร่างกายถึงขั้นแบบครั้งแรกแล้วไม่ไหวเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ปะแต่มันโดนบ่อยๆขึ้นมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทนได้ตลอดถูกไหมอย่างไรก็ตามนั้นการล่วงละเมิดของเฟอร์นันเดสไม่ได้มีใครสังเกตเห็นในระหว่างปี 2546 และ 2555 มีการร้องเรียน 60 เรื่องเกี่ยวกับคู่หูที่กรมเด็กและบริการ ครอบครัวตาม NBC ครอบครัวถูกสอบสวน ครั้งนี้เป็น 8 ครั้ง แสดงว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นระหว่างปี 2546 ถึง 2555 เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณ เกือบ 10 ปีเลยนะเอาจริงๆ ตอนนี้ เพียวเฟอร์นันเดสก็คือตอนนี้พ่อกับแม่ของเขาอยู่ที่ไหนกันในเดือนมิถุนายน 2018 พ่อเขานะครับคนวัยอายุ 34 ปีและแม่ของเขาอายุ 37 ปีถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมครั้งแรก เฟลถูกตัดสินให้โทษตลอดชีวิตโดยไม่มีการลงอาญา อังกุโลโอ้ยสักอย่างหนึ่งอ่านยากมากได้รับโทษประหารชีวิต โอ้โห คือถ้ามันเป็นตามที่เขาได้ ลงสื่อไว้ว่าทั้งคู่ได้ทำร้ายร่างกาย ก็สมควรแล้วคนอาจจะบอกว่าพฤติกรรมนี้มันแบบ เหมือนสัตว์อะสัตว์ที่แบบเข้าใจปะเป็นแบบไม่มีการ เขาเรียกไม่มีหัวคิดต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่มันก็อาจจะผิดเพราะว่าเราก็ไม่ควรเปรียบเทียบกับสัตว์ใช่ไหมล่ะเพราะว่าสัตว์ ก็เขา ยังไงอะทุกตัวมันก็ต้องรักลูกของตัวเองอยู่แล้วป้าโดยแบบสารเลี้ยงลูกด้วยนมอะไรอย่างเงี้ย บางตัวถึงขั้นยอมเสียสละชีวิตเพื่อตัวลูกของตัวเองด้วยซ้ำก็สรุปเรื่องราวนี้ก็คือในปี 2559 นั้นนักสงเคราะห์ อายุ 34 ปี และอายุนักสงเคราะห์อายุวัย 64 ปีนั้นเป็นหัวหน้างานของพวกเขานะครับทุกคน ถูกตั้งข้อล่วงละเมิดเด็กและปลอมก็เป็นไงบ้างครับทุกคนฟังเรื่องราวมาค่อนข้างที่จะพอจะเข้าใจไหมว่า เรื่องราวของ พอจะเข้าใจไหมว่าเรื่องราวมันเป็นแบบประมาณไหนซึ่งอันนี้ก็คือ ตัว game อะ บอกแค่ว่าสร้างมาจากเรื่องจริงแต่ไม่ได้บอกว่าสร้างมาจากเรื่องไหน เหมือนคำพูดว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงดีกว่าต้องพูดคำนี้ โดยก็สรุปก็คือ ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงนั่นเอง แต่แฟนๆตั้งเขาเรียกอะไรอะแฟนคลับเกมนี้ได้ ตั้งข้อสงสัยแล้วก็ คาดคะเนกันว่าอาจจะมีสิทธิ์ที่มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ คดีของ ข่าวเรื่องนี้นะครับทุกคนซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงกันอยู่นะซึ่งเกมเขาก็ทำออกมาเพื่อแบบ สอนนั่นแหละมันก็คงทำแบบจริงๆไม่ได้หรอกเขาก็คงจะแบบเข้าใจว่ามันต้องมีแบบเซ็นเซอร์อะไรอย่างเงี้ยของเขาด้วยเนาะ โอเคทุกคนเป็นไงบ้างได้เข้าใจเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาที่มันอาจจะเป็นไปได้แล้วก็ได้รู้ว่าเกมนี้มันสร้างมาจากเรื่องจริงไหมกันแล้วนะครับทุกคนก็ใครที่คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้เมลด้วยนะครับทุกคน คลิปหน้าใครอยากให้เมลทำเกี่ยวกับประวัติเรื่องอะไรหรืออยากให้ทำเกมอะไรคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปดิฉันได้เลยนะครับทุกคน ในวันนี้เมลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันนะครับทุกคน